ก็มีคนไปถามอินฟลูเอนเซอร์บางคนไปถามเฮ้ยโน้ตอุดมมันทำมาหากินอะไรมันทำอะไรมันทำมาหากินอะไรเขาก็ทำมาหากินนี่ไงเขาก็ทำงานเสียภาษีพอได้ภาษีเสร็จก็ไปจ่ายเงินเดือนข้าราชการไง นะบางคนเกษียณแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าโน้ตอุดมมีประโยชน์อะไรอย่างผมนี่มีประโยชน์เพราะผมที่มีรายได้เยอะทำงานหนักประเทศชาติก็เจริญก็เอาเงินของผมเนี่ยพัฒนาประเทศ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาถามนะว่าไอ้พวกนี้ทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติทำมาหากินเนี่ยแหละเป็นพลเมืองดีนี่คือการทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ เพราะทุกคนเนี่ยอย่างพวกผมเนี่ยพี่น้องประชาชนที่ฟังเขาเรียกว่าราษฎรเต็มขั้นทำคนดี ทำเป็นพลเมืองดีทำมาหากินพอได้เงินมาก็เสียภาษี ไปซื้อของก็เสียวัด นะแล้วก็ไม่ทำผิดกฎหมายไม่ใช่สอนว่าให้ไปดักตีคนนั้นคนนี้อันนี้อย่าทำไม่ดีนะและยิ่งถ้าเราเป็นตำรวจเป็นอะไรด้วยเราไม่ควรไปสอนดักตีหัวตีกระบาลแล้วสอนวิธีการหลบหลีกไม่ให้ตำรวจจับได้อะไรจากไม่ควรทำ นะเมื่อวานนี้ตำรวจ 2-3 คนก็โทรพี่เดช่วยบอกนะครับบางครั้งเนี่ยมันมีคนบางคนเนี่ย นะเป็นอดีตตำรวจก็มีอะไรอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปสอนว่าเนี่ยเดี๋ยวก็มาถ้าเราไม่พอใจมันก็เดี๋ยวเราจะฝึกไม่เดี๋ยวก็ไปดักตีหัวมันไม่ได้นะครับอย่าไปทำนะครับยิ่งเราเคยเป็นตำรวจมาก่อนเราอย่าไปดักตีหัวใครมันไม่ได้ตำรวจเป็นผู้รักษากฎหมายเมื่อวานนี้ตำรวจ 3-4 คนโทรมาบอกว่าพี่เด ครับเราเป็นตำรวจเนี่ยเขาห้ามเราให้สัมภาษณ์แต่เราเนี่ยรู้สึกร้อนใจว่ามีอดีตตำรวจบางคนเนี่ยจะสอนวิธีการเดี๋ยวจะฝึกให้ดักตีหัวยังไง นะครับนะแล้วก็เสร็จแล้วพอทำผิดแล้วเนี่ยจะสอนวิธีการทำให้ตำรวจจับไม่ได้ด้วยมันไม่ใช่วิสัยตำรวจ นะครับตำรวจบอกผมมาบอกเขาพูดไม่ได้พี่เดพูดนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะอุ้มพี่เดนะเดี๋ยวเขามาดักตีพี่เดไม่ต้องห่วงครับพี่น้องตำรวจดูแลพี่เดก็เอากูก็ยอมเสี่ยงแล้วว่าไม่รู้มันจะมาดักตีหัว กูหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับว่าการดักตีหัวผู้อื่นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องโดยเฉพาะถ้าเราเคยเป็นตำรวจมาก่อนเราไม่ควรแนะนำอย่างนี้เพราะตำรวจคืออะไรครับตำรวจคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ นะความหมายมันอยู่ดีอยู่แล้วมีหน้าที่รักษาความสงบของประชาชนไม่ใช่ไปแนะนำให้ใครมาตีกระบาลอะไรไม่ได้นะครับฝากด้วย นะครับชัดเจนนะพี่เดนี่ก็กลัวนะไม่รู้ว่าเขาจะมาดักตีหัวพี่เดหรือเปล่าแต่ว่าได้บอกตำรวจท้องที่ไปแล้ว ทุกท้องที่นะครับไม่ว่าสน.พหลโยธินสน.โคกคามสน.นิมิตรใหม่สน.ลาดพร้าวซึ่งผมมีภูมิลำเนาอยู่เนี่ย นะก็ฝากดูแลด้วยนะ อย่าให้ใครมาดักตีหัวพี่เด นะครับเพราะว่าพี่เดนี่ก็รับมอบหมายจากตำรวจมาให้พูดด้วยว่าตำรวจประเทศไทยเป็นคนดีเป็นแบบอย่างที่ดีไม่มีการจะไปฝึกคนมาตีกระบาลคนก็ไม่ได้ นะแค่เขาเห็นต่าง ก็จะฝึกคนไปตีหัวเขาไม่ได้นะครับบางคนบอก ตำรวจบอกเขาพูดเล่นไม่ใช่นะพูดเล่นต้องไปคุยกันส่วนตัวในวงเล่า นั่งกินเหล้าแล้วพูดกัน นั่งกินไวน์อย่างเงี้ยพูดเล่นได้แต่นี่เป็นการไลฟ์สดหรืออะไรต่างๆเราจะไปพูดเล่นไม่ได้อันนี้พี่น้องตำรวจฝากมา ก็ฝากตำรวจดูแลผมด้วยนะอย่าให้เขามาดักตีหัวผม แล้วก็อีกอย่างพอดักตีเรียบร้อยเนี่ยก็ไม่นะเขาก็จะสอนวิธีการทำให้ไม่ตำรวจจับไม่ได้ นะครับก็ฝากพี่น้องตำรวจดูแลพี่เดด้วยอย่าให้เขามาดักตีหัวพี่เดนะ พี่เดก็กลัวอยู่นะเนี่ย นะครับอันนี้ก็ฝากไปนะครับพี่น้องตำรวจฝากมา ส่วนคดีบิ๊กโจ๊ก เมื่อวานนี้ก็มีทั้งพี่น้องตำรวจพี่น้องอัยการเขาก็โทรศัพท์มาบอกว่า กรณีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีความคืบหน้า กรณีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย นะครับนะคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ นะตอนนี้เนี่ย เลขาธิการนายกรัฐมนตรีเขาส่งเรื่องไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกาเกี่ยวกับเรื่องคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนของบิ๊กโจ๊กเนี่ย มันชอบด้วยกฎหมายไหมหรืออะไรต่างๆก็คงไม่กี่วันนี้นะครับเราจะมีข่าวดีข่าวดีคืออะไรก็นายกรัฐมนตรีก็จะทูลเกล้าไปยัง ในหลวงรัชกาลที่10หลังจากนั้นก็แล้วแต่พระองค์ท่านจะมีความเห็นอย่างไร แต่แหล่งข่าวที่เขาลือกันมานะก็น่าจะ บิ๊กโจ๊กก็อาจจะไม่รอดนะก็คือว่าก็จะปิดตำนานหวานเจี๊ยบเขาว่าอย่างนั้นนะจริงเท็จยังไงไม่ทราบเพราะละเรื่องในอนาคตไม่รู้แต่เขาลือกันว่าไม่น่ารอด นะต่อไปก็ตำนานหวานเจี๊ยบก็จบไป นะครับหวานเจี๊ยบเนี่ยมีที่มาที่ไปตำรวจเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าหวานเจี๊ยบเนี่ยหมายถึงเป็นคนปากหวานกับผู้บังคับบัญชา นายสั่งอะไรก็ได้ครับ ได้ครับพี่ดี เหมาะสมครับพี่ได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับนายอะไรทั้งเนี้ยคือหวานเจี๊ยบก็คือเป็นคนแบบเนี้ยคือเอาอกเอาใจ ดูแลผู้บังคับบัญชา นะเขาบอกว่าฉายาหวานเจี๊ยบเนี่ย ก็คือต้องมีสังกัดมีเส้นมีอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นบิ๊กโจ๊กเนี่ยแกเป็นคนปากหวานกับผู้บังคับบัญชา นายสั่งอะไรทำได้หมด แต่พอถึงเวลาที่แกเนี่ยโดนคดีฟอกเงิน157149ปรากฏ นะ นายไม่ช่วยเลย ลุงป้อมก็เงียบเลยลุงป้อมบอกแล้วกูไม่รู้ กูไม่รู้ นะลุงป้อมแกก็ลืมวันเก่าๆที่เคยใช้บริการหวานเจี๊ยบ ก็ไม่ได้ดูแลเลยอ่ะ พอไม่ดูแลปุ๊บเสร็จแล้วก็ นะหวานเจี๊ยบก็ทำหนังสือร้องเรียนไปที่ปปชนะมีคณะกรรมการปปชเนี่ย บางคนเนี่ยเคยมาพึ่งผมตอนสมัครให้ผมพาไปหาลุงป้อม นะครับนะไปยกมือไหว้หลังจากนั้นได้เป็นก็ไปขอบคุณลุงป้อมพอถึงวันนี้ กลับไม่ดูแลหวานเจี๊ยบเนี่ยครับนี่ก็เรื่องนี้เขาก็ร้องเรียนไปแล้วนะแต่ปปชเป็นไงเงียบ ทั้งที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยแกร้องเรียนเนี่ยแกระบุชัดเจนนะรุ่นพี่คนไหนพามาวปอรุ่นไหนนะแล้วคนคณะกรรมการปปชชื่ออะไร เอาไปให้ลุงป้อมเมื่อไหร่อะไรมันชัดนะแต่คณะกรรมการปปชนิ่งเฉยครับ ไม่มีรายงานความคืบหน้าในการไต่สวนเบื้องต้น นะครับทั้งที่เขาชี้เป้าชี้อะไรพยานเรียบร้อยไม่กล้าทำอะไรเลยเราก็เลยถูกปปชชุดนี้ถูกตั้งคำถามว่า นะใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้หรือเปล่าเขาตั้งคำถาม ก็ฝากไปยังเลขาธิการปปชประธานมาทำไมเงียบจังเขาร้องเรียนไปขนาดนั้นนะครับเขายืนยันเลยนะครับว่าคณะกรรมการปปชชื่อนั้นชื่อนี้ไปหาลุงป้อมเมื่อที่นั่นที่นี่ และต่อมาได้รับเลือกอะไรต่างๆเขาพูดชัดขนาดนี้ยังไม่มีการเริ่มต้นกระบวนการไต่สวนเบื้องต้นไม่รายงานความคืบหน้ากับประชาชนทราบเลย ไม่เหมือนกับคดีลูกความผมเนี่ย นะอดีตสสเพื่อไทยดร.อนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์โอ้โหศรีสุวรรณไปร้องเรียนวันนี้พรุ่งนี้เป็นไงสอบสวนเลยเรียกมาสอบหลังจากนั้นไม่นานชี้มูลเลย เนี่ยดร.อนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์เนี่ยเขาโดนเนี่ยกล่าวหาตบทรัพย์เนี่ยอดีตสสเพื่อไทยลูกความผมแล้วก็เป็นเพื่อนผมด้วยเนี่ยแกก็โดนเนี่ยตอนนี้ศาลจำคุกไป6 ปีนะครับแล้วก็โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต หลังจากนั้นต่อมาเมียแกก็โดนเลยครับ นะ นางสุวรรณีเมียของดร.ละนะนายกเทศมนตรีที่ อะไรวะ นายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหาร นะครับ นะก็โดนมีคนไปร้องเรียนว่าแต่งตั้งลูกสาว เป็นนักศึกษาจุฬาสมัยนั้นมาเป็นเลขาประมาณสัก ไม่กี่เดือน นะครับก็ไปร้องเรียนว่าเนี่ยเอาลูกหลาน มาเป็นเลขาก็ถูกร้องปปช.พอร้องเสร็จก็ปปช.บอกให้เรื่องเล็กน้อยตั้งลูกหลานมาเป็นเลขานายกเทศมนตรี นะครับก็ส่งไปให้ตำรวจสอบสวนตำรวจก็สอบสวนอัยการก็สอบสวน สุดท้ายมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีจบแล้ว นะครับจบเรียบร้อยนะครับเรื่องก็ผ่านมา8 ปีแล้ว นะครับต่อมาหลังจากมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีเรียบร้อยแล้วคดีร้องเรียนปปช.วันดีคืนดีหลังจากคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีอีก3 ปีปปช.งัดเรื่องมาเล่นงานใหม่ครับ <coughs> ดำเนินคดีใหม่ไม่เห็นด้วยกับคำสั่ง สั่งไม่ฟ้องเด็ดขาด ของท่านนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารก็มาเล่นงานใหม่ ท่าน สุวรรณีนายกเทศมนตรีก็เลยมาจ้างพี่เดไปฟ้องคณะกรรมการปปช.ฟ้องเรียบร้อยแล้วครับคำฟ้องชอบด้วยกฎหมายเมื่อวะ 2-3 วันที่ผ่านมา ศาลทุจริตภาค 4มีคำสั่งว่าฟ้องของท่านนายกสุวรรณีชอบด้วยกฎหมาย และก็นัดไต่สวนพยานแล้วคือคดี รับคำฟ้องเรียบร้อยผ่านชั้นตรวจคำฟ้องแล้วก็เริ่มกระบวนการไต่สวนนะครับนี่ก็เล่าให้ฟังว่า นะทุกวันนี้คณะกรรมการปปช.ถูกตั้งคำถามเยอะ นะมีมาตรฐานเดียวหรือมีสองมาตรฐาน นะถูกตั้งคำถามทุกวันเนี่ยอย่างคดีต่างๆเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายไม่คืบหน้า คดีของท่านรัฐมนตรีว่าการอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนามสกุลคุณปลื้มจำได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องสมัยเป็น นักการเมืองท้องถิ่น นะแถวพัทยาเนี่ยอนุญาตให้มีการสร้างคอนโดสูงนะทำผิดกฎหมายนะโครงการอะไรชื่อออโต้ฟอนต์อะไรอะแถว เขาพระตำหนัก บางทัศนีภาพอะไรผิดกฎหมายปรากฏว่าไงคณะกรรมการปปช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นไงโอ้โหสอบสวนช้า สอบสวนช้า กว่าจะฟ้องได้เป็นไงฮะขาดอายุความ นะครับ นะผมดูข่าวแล้วมันโอ้โหเอานะน่าเชื่อว่ามีความผิดมาตรา157เกี่ยวกับการอนุญาตให้สร้างอาคารสูงนะครับนะเดี๋ยวผมดูนะเขาเรียกว่าอะไร นะแต่ปรากฏว่าอะไรขาดอายุความเพราะขาดอายุความสิทธิ์ในการดำเนินคดีก็ระงับ จบเรียบร้อยครับ ก็เท่ากับว่าอดีตรัฐมนตรีนามสกุลคุณปลื้มคนนี้ก็ลอยนวลสบายลอยไปในสายลม นะครับลอยไปในสายลม นะครับก็ลอยไปในสายลม นะครับ นะนี่นะครับ ก็ไม่ต้องติดคุกติดตารางครับก็ขาดอายุความสบายไปนี่นะครับถามว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย นะพวกปปช.พวกอัยการพวกอะไรเนี่ยมันต้องรับผิดชอบต่อสังคมไหมต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องมาตรา157ไหมหรืออะไรไหมหรือไม่ต้องรับผิดชอบเลยปล่อยคดีขาดอายุความเนี่ย นะเพราะว่าคนนี้ก็เป็นอดีตรัฐมนตรี นะครับนี่คือบ้านเมืองเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะหวังพึ่งคณะกรรมการปปช.ได้หรือไม่อย่างไร นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมตั้งคำถามมาพี่น้องประชาชนช่วยกันพิมพ์ด้วยไม่ใช่ดูอย่างเดียวเนี่ยฟังผมพูดนะพี่น้องประชาชนก็ไปช่วยกันพิมพ์ด้วยแชร์ด้วยอะไรต่างไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูด้วยนะครับปล่อยจนขาดอายุความเนี่ยมันก็กลายเป็นนักการเมืองระดับใหญ่ๆ